น้อง ไม่มีเงินใช้เหรอเอาเท่าไรเอาเท่าไร
เอาเท่าไร
เอาฟรีดาวครับ
ฟรีดาวน์เหรอเอาเลยไหมอ่ะ พร้อมเพย์มีไหม มีไหมอ่ะ
ท้องเสียหรือเปล่าพี่
ก็แล้วแต่จะให้อะไรตอบแทนก็ตอบแทนมา รับประกัน 2 ปี ตรวจเช็คฟรี แนะนำฟรี ผ่อนนานสูงสุด 8 ปี ปรึกษาฟรี สอนขับฟรี อะไหล่ครบส่งฟรีถึงบ้านได้นะ
ถึงบ้านได้นะ
พี่เคลียร์หน่อยพี่
สรุปจะเอาไม่เอา
ขอผ่อนก่อนครับ
จะสิ้นเดือนเงินไม่มีใช้ใช่ไหม ได้ข่าวมานะ บริการแบบนี้มีแต่ที่รถขุดคูโบต้านะ จะเอาไหมจะเอาแบบไหนก็ว่ามา
Huh?